สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด The Prominence อยู่ผมเช่นเคยลุงวินนะครับเย้ มาอีกครั้งกับ Minecraft The Prominence อ่า ก็จาก part ที่แล้ว เราได้ทำการสร้างอุปกรณ์ไปดาวอังคารกันอ่าไปดวงจันทร์ไปดวงจันทร์อ่า วันนี้เราจะมาสร้างจรวดกันทุกคนใส่หมวก ถ้าใส่หมวกแล้วหัวมันหายนะ หายจริงปะ หายเดี๋ยวมันมีหัวแต่ใส่หมวกแล้วหัวมันหาย โอเค ไปก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะ ไปถ้ากดแล้วไปสร้างยานอวกาศกันเลย จรวดของพวกเรา จากใน quest นะตอนนี้ก็เหลือแค่จรวดแล้วนะรู้สึก อืม เอ็น เนี่ย rocket tier หนึ่ง แล้วก็ฐานปล่อยป่ะอันมันคือฐานปล่อยป่ะ launch pad ใช้สองอันด้วย อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถไหม A D มาเริ่มจาก ฐานปล่อย ใช้ steel กับ iron plate มีปะ steel โอ้ นี่มันทาง steel อืม ไม่น่ามีแล้วเนี่ย iron plate มี เดี๋ยวขอไปเผาทำ steel เพิ่ม อ๋อมีนี่ โอเค โอเค ทำ steel plate เลย ต้องเป็นคอมเพรสเซอร์ พลังงานไม่พอจริงๆเลยทุกคน เออ ไป มาแล้ว ต่อไปจรวดทุกคน อุ้ย ทีเบสมันบัง จรวดเทียร์หนึ่ง โอ้โห สามพันเลยนะ โอ้โห steel block มา เราเริ่มจากไอ้ rocket นี่ก่อน engine ใบพัด อ่า engine อันต่อไป เราต้องการ iron อ่า rocket fin โห โอ้ ได้นี่ สี่อัน อันต่อไปเราต้องการ steel tank เดี๋ยว เอาไอ้พวกนี้ออกมา เดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้นี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ ต่อไปเราต้องการหัวจรวด เอ๋ สายล่อฟ้า หัวจรวด นี่ ครบแล้ว ต่อไปเราต้องการ steel block หกอันเลย ไป นี่เราต้องสร้างในเครื่องนี้นะ วางโลด แบบนี้ ปัญหาเราเลยนะ น้ำมันนะทุกคน เพราะว่ามันใช้ ตกใจ มันใช้น้ำมัน สามพันเลยนะ สามพันก็สามถังอะ เราไม่น่าพอ ไป เราไปหาน้ำมันกันก่อนดีกว่า นี่เขาให้ไป go to the moon นี่เราต้องไปหาน้ำมันก่อน เพราะว่าตัวฟิวอะ อ่า ฟิวอะ พลังงานอะ เชื้อเพลิงอะ มันได้จากการเผาน้ำมันนะทุกคน กลั่นน้ำมัน โอเค หาลุงหาข้อมูลมาแล้ว เขาบอกว่า oil เราจะเจอใน biome ocean ก็คือเราจะเจอกลางทะเลนะ เนี่ย จริงๆเราก็มีทะเลแหละ เนี่ย ocean แต่อันตรายนะ ไปทะเลเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมัน craft ได้นะ oil เนี่ย มันต้องใช้ อันนี้เครื่องขุดเจาะน้ำมันปะ Oil drilling อืม เครื่องขุดเจาะน้ำมัน มา ทุกคนออกไปตามหาน้ำมันกันดีกว่า เราต้องใช้ เอ่อ bucket ไม่รู้นะ อ้าว นี่ เอานี่ไปดีกว่า ไป เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน ชุดนี้ไม่เหมาะกับการออกเดินทางอย่างแรง เอาเสื้อ เอาหมวก รองเท้า ไป ไปโอเชียนกันทุกคน หวังว่าจะเจอออย เราต้องขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ เราถึงจะเจอเนี่ย อันนี้ก็โอเชียนนะเนี่ย ตรงไอหมู่บ้านทะเลทราย เราว้าไปหมู่บ้านทะเลทรายได้นี่ ไหนนะ อ้าวไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ นี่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  โอ้โห ลดระยะเราไปเยอะ เอาจริงนะ เราลืมเรือ ไปเลย ออกเดินทางสู่ท้องทะเล เราต้องการน้ำมันนะ เราจะเจอไหมบ่อน้ำมัน อืม ไม่มีเลยนะทุกคน น้ำมัน เอ๊ะ หรือว่าเราทำ ต้องใช้น้ำมันอย่างเดียวเลยอะ แต่ถ้าให้ลุงเดานะ สันนิษฐานนะ มันจะมี เนี่ย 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 อันนี้อาจจะเป็นน้ำมัน เนี่ย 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 งั้นเราไปดูกันปะ อืม วัดสะบาด ทางนี้ เฮ้ย มะพร้าวปลาได้ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ทุกคนเห็นไหม มันมีเสาสีดำๆเป็นน้ำพุ่งออกมา แต่กรงสปอนเพียบเลยนะ ถ้าให้สันนิษฐานก็คือน่าจะเป็นนี่แหละน้ำมัน คน เราต้องไปดู อ๋อไม่ใช่กรงสปอนนี่ นี่ไง เออ น้ำมัน ตักตัก เราไม่สามารถหาน้ำมันจากที่อื่นได้แล้วเหรอ? ไม่เป็นไรเก็บไป อุ๊ย กดผิด โอ้ย โอ้ย พวกแกหาเรื่องฉันเหรอ? ฮะ พวกแกหาเรื่องฉันเหรอ? ฮะ ฮะ เรียบร้อย ต้องจุ่ม อ๋อ โอเค ครบแล้ว ไป กลับกันดีกว่า น้ำแปดขวด ไปแล้ว แสดงว่าใต้นั้นต้องมีฐานน้ำมัน จะมืดแล้วไงประเด็นนะ โอ้ ช่างมันเถอะ ไป เรากลับไปทำน้ำมันต่อดีกว่า ว้าว ได้มาเยอะอยู่นะ เอาเอาทำไปเล่นไป ไป มา แล้วเราก็เอาน้ำมันที่ได้มาใส่เครื่องนี้ เต็ม มา เอาจรวดเติมน้ำมันหน่อย มันต้องเติมที่ฟิว นี่ไง พลังงานเต็มเปี่ยมบอกเลย แล้วก็เดี๋ยว เราต้องพกไปด้วยนะ สำรอง อ้าว โถ่เอ๋ย มา อะไรไม่จำเป็นโยนเข้าคลังไปให้หมด ไปทุกคนเดี๋ยวนอนก่อน เอาชุดมา เออ เดี๋ยวนะ ออกซิเจนแทง มาด้วย สำรอง สำรอง นี่เดี๋ยวเราจะวางแพลตฟอร์ม เออ ไว้ตรงนี้ นี่ จรวด พร้อมออกเดินทาง ไปเร็ว ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสำรวจบนดวงจันทร์แล้ว โอ้ มนุษยชาติได้ไปเหยียบดวงจันทร์แล้ว โคตรสูง นี่เสร็จแล้วเขาจะมีระบบสุริยะมาให้เลือกเราก็เลือก เออเดี๋ยวนะ อันนี้มันมีแค่ Earth อะ Solar System Moon มาแล้ว เออ เดี๋ยวนะ มันจะถึงพื้นยัง อุ้ย ชิบไก่แล้วไง แล้วเราจะกลับยังไงทีเนี้ย อืม เป็นดาวที่อ้างว้างเหลือเกิน แต่ว่าตอนนี้เรามาถึงดวงจันทร์เรียบร้อยแล้ว ไอ้ก็สำหรับวันนี้เราได้ทำการร่อนลงจอดบนดวงจันทร์ถึงจะไม่ประสบผลสำเร็จมากเท่าไหร่ แต่ก็เรามาถึงดวงจันทร์แล้ว เออ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสำรวจดวงจันทร์กันว่ามีอะไรบ้าง อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงด้วย อย่าลืมฝากกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ลุงขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย